สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การนมัสการของคริสตจักรใจผูกพันในบ่ายวันอาทิตย์วันนี้นะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับอากาศอันแจ่มใส ที่ฝนยังไม่ตกนะคะ ที่เราจะมีโอกาสได้เข้ามานมัสการพระเจ้าด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเนาะจะขอให้ที่ประชุมมีโอกาสได้สงบใจนะคะ เราจะเริ่มต้นการนมัสการด้วยการอธิษฐานนะคะ ขอการทรงนำจากพระเจ้าด้วยกันนะคะ งั้นรบกวนที่ประชุมนะคะ เราจะก้มศีรษะแล้วก็หลับตาลงนะคะ เราจะสงบใจอธิษฐานด้วยกันนะคะ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับในวันนี้ขอบคุณพระองค์สำหรับโอกาสที่พระเจ้าให้เราทุกคนได้มีโอกาสเข้ามารวมตัวกันเพื่อที่จะแสดงความรักของพระองค์ผ่านการนมัสการพระเจ้าด้วยกัน เราขอบคุณพระองค์สำหรับการที่พระเจ้าให้อิสระกับเราในการที่เราจะมีโอกาสได้เข้ามาเพื่อที่จะสรรเสริญพระเจ้า มีโอกาสที่จะได้เข้ามาเพื่อหนุนจิตชูใจพี่น้องของเราทุกคน พระเจ้าเราระลึกถึงสำหรับการนมัสการของพระองค์ในวันนี้ การฟังพระวจนะของพระองค์ในวันนี้ด้วยเช่นกันที่จะเป็นสิ่งที่พระเจ้าจะแตะต้องจิตใจของเรา พระเจ้าจะบอกกับเราว่าพระเจ้าอยากให้เราทำอะไร อยากจะให้เชื่อฟังแล้วก็วางใจพระองค์ในหนทางใด พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์มอบฝากทุกๆอย่างที่เราจะทำนั้นไว้ในพระหัตถ์ของพระเจ้าด้วย ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอบคุณพระเจ้านะคะ เราจะอ่านพระธรรมสลับกันนะคะ ในพระธรรมสลับในวันนี้มาจากพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดข้อหนึ่งถึงสิบนะคะ เดี๋ยวที่ประชุมจะอ่านสลับกับผู้นำนะคะ ผู้นำจะเริ่มก่อนนะคะ ในพระธรรมสดุดีได้กล่าวไว้ว่าสรรเสริญพระยาเวห์ข้าพเจ้าจะยกย่องพระยาเวห์ด้วยสุดใจในกลุ่มคนเที่ยงธรรมในชุมนุมชน
บรรดาพระราชกิจของพระยาเวห์นั้นยิ่งใหญ่ และเป็นฟ้าของทุกคนที่พอใจสิ่งเหล่านั้น
พระราชกิจของพระองค์สูงส่งและยิ่งใหญ่ และความชอบธรรมของพระองค์ดำรงอยู่เป็นนิจ
พระองค์ทรงให้การอัศจรรย์ต่างๆของพระองค์เป็นที่ระลึกถึง พระยาเวห์ทรงมีพระคุณและทรงพระกรุณา
พระองค์ประทานอาหารแก่ผู้ที่ยำเกรงพระองค์ พระองค์ทรงระลึกถึงพันธสัญญาของพระองค์เป็นนิจ
พระองค์ได้ทรงสำแดงฤทธานุภาพแห่งพระราชกิจของพระองค์แก่ประชากรของพระองค์ โดยประทานมรดกของบรรดาประชาชาติแก่พวกเขา
ผลงานแห่งพระหัตถ์ของพระองค์นั้นคือความซื่อสัตย์และความยุติธรรม ข้อบังคับทั้งสิ้นของพระองค์ก็ไว้ใจได้
ข้อบังคับเหล่านั้นได้ทรงสถาปนาไว้เป็นนิจนิรันดร์ อีกทั้งได้ทรงกระทำโดยความซื่อสัตย์และความเที่ยงธรรม
พระองค์ทรงส่งการไถ่มายังประชากรของพระองค์ พระองค์ทรงบัญชาพันธสัญญาของพระองค์เป็นนิจ พระนามของพระองค์นั้นศักดิ์สิทธิ์และน่าคร้ามกลัว
ความยำเกรงพระยาเวห์เป็นที่เริ่มต้นของสติปัญญา บรรดาผู้ที่ปฏิบัติตามก็ได้ความเข้าใจดี การสรรเสริญพระองค์ดำรงอยู่เป็นนิจ
ค่ะอยากจะอ่านทวนข้อที่หนึ่งให้ที่ประชุมได้รับฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งบอกว่าสรรเสริญพระยาเวห์ข้าพเจ้าจะยกย่องพระยาเวห์ด้วยสุดใจในกลุ่มคนเที่ยงธรรมในชุมนุมชน เราจะมีโอกาสได้สรรเสริญพระเจ้าด้วยกันในเพลงที่หนึ่งด้วยกันนะคะ เพลงนี้บอกกับเราว่าเรามาที่นี่พระเจ้าต้องการที่จะสร้างประชากรเพื่อการสรรเสริญพระเจ้า ที่ประชุมตบมือได้นะคะ
เราจะสร้างประชากรเพื่อการสรรเสริญคริสตจักรที่ประกอบด้วยฤทธิ์เดชให้แพร่หลายทั่วแผ่นดินด้วยพระวิญญาณเพื่อพระเกียรติแห่งพระนามบริสุทธิ์ขอทรงสร้างเราให้มันคงเถิดให้เรารวมอยู่ในพระบุตรในพระวิหารอันสง่างามของพระวิญญาณ
เราจะสร้างประชากร
เราจะสร้างประชากรเพื่อการสรรเสริญคริสตจักรที่ประกอบด้วยฤทธิ์เดชให้แพร่หลายทั่วแผ่นดินด้วยพระวิญญาณเพื่อพระเกียรติแห่งพระนาม
ขอทรงสร้างเรา
ขอทรงสร้างเราให้มันคงเถิดให้เรารวมอยู่ในพระบุตรในพระวิหารอันสง่างาม
ขอทรงสร้างเราด้วยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอทรงสร้างเราให้มันคงเถิดให้เรารวมอยู่ในพระบุตรในพระวิหารอันสง่างามของพระวิญญาณบริสุทธิ์ มีความเข้าใจกันในพวกเรา มีความเร้าใจในพระวิญญาณ มีพระธรรมน้อมนำจิตวิญญาณ เมื่อเราได้มาอยู่ร่วมกัน มีความรักพระคริสต์สถิตนำ มีความหวานชื่นช่ำในฤทัย มีความไว้วางใจในพระเจ้า เมื่อเราได้มาอยู่
และเรารู้จักกัน
และเรารู้จักกันเมื่อร่วมกัน แบ่งปันความรักและความเข้าใจ เราพี่น้องเป็นหนึ่งทั้งหญิงชาย ร่วมใจกายแบ่งปันพระพร ขอบคุณขอบคุณขอบคุณพระเจ้า ที่เฝ้ารักห่วงใยในชีวิตนำวิธีทางดีทุกอย่างก้าว
มีความเข้าใจกันด้วยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
มีความเข้าใจ กันในพวกเรา มีความเร้าใจในพระวิญญาณ มีพระธรรมน้อมนำจิตวิญญาณ เมื่อเราได้มาอยู่ร่วมกัน มีความรักพระคริสต์สถิตนำ มีความหวานชื่นช่ำในฤทัย มีความไว้วางใจในพระเจ้า เมื่อเราได้มาอยู่ร่วมกัน ขอบคุณขอบคุณขอบคุณพระเจ้า ที่เฝ้ารักห่วงใยในชีวิต นำวิธีทางดีทุกอย่างก้าว
อีกครั้งหนึ่งด้วยกันค่ะขอบพระคุณ
ขอบพระคุณพระเจ้า ขอบคุณขอบคุณขอบคุณพระเจ้า ที่เฝ้ารักห่วงใยในชีวิต นำวิธีทางดีทุกอย่างก้าว ขอบพระคุณพระเจ้า ขอบพระคุณพระเจ้า ขอบพระคุณพระเจ้า
ตบมือด้วยกันดีไหมคะ เราขอบคุณพระเจ้าเนาะเรารู้ว่า เรากับพี่น้องที่นั่งอยู่ตรงนี้ทุกคนเนาะนะคะเป็นครอบครัวเดียวกันใช่ไหมคะเราก็เป็นคนที่พระเจ้าไถ่ออกมาเหมือนกันทั้งนั้นเลยนะคะอยากจะให้เป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งที่ที่ประชุมจะได้สงบใจด้วยกันนะคะ เราอยากที่จะให้ใคร่ครวญถึงเพลงที่เราได้ร้องผ่านไปด้วยกัน เพลงนี้บอกว่าที่เราได้ร้องกันบอกว่ามีความเข้าใจกันในพวกเรา มีความรักพระคริสต์สถิตนำ มีความไว้วางใจในพระเจ้า เรารู้ว่าสิ่งทั้งหมดเหล่านี้นั้น เกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าเราไม่ได้รับการทรงไถ่จากพระเจ้า เราไม่ได้รับการที่พระเจ้าทรงแลก ด้วยอะไรบางอย่างเพื่อที่จะไถ่เราคืนมาจากความบาป มีเพลงหนึ่งที่อยากจะให้ที่ประชุมได้ใคร่ครวญถึงการทรงไถ่ของพระเจ้า เพลงนี้บอกว่าเรานมัสการพระเจ้าเรากราบต่อหน้าพระบัลลังก์เพราะเราเห็นว่าพระเจ้าทรงไถ่คนต้อยต่ำของเรานั้นเราก็ฟื้นคืนชีวิตของเราขึ้นมาใหม่ เราจะนมัสการพระเจ้าด้วยกัน
ข้านมัสการพระองค์ กราบต่อหน้าบัลลังก์ ข้าเป็นดังคนต้อยต่ำ ที่ทรงไถ่คืนมา โดยพระโลหิตประเสริฐ ที่บนไม้กางเขน ช บชีวิตไร้มนทิน พ้นทาสเป็นไทย
อยากให้ที่ประชุมได้ใคร่ครวญข้อพระคำนี้ด้วยกัน ในพระธรรมหนึ่งเปโตรได้บอกกับเราไว้ว่า พวกท่านรู้ว่าพวกท่านได้รับการไถ่ออกจากการดำเนินชีวิตที่ไร้สาระ ซึ่งตกทอดมาจากบรรพบุรุษของพวกท่าน ไม่ใช่ไถ่ด้วยสิ่งที่เสื่อมสลายได้ เช่นเงินหรือทอง แต่ด้วยพระโลหิตล้ำค่าของพระคริสต์ ดังเลือดลูกแกะที่ไร้ตำหนิ และไร้จุดด่างพร้อย เราจะสรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน ข้านมัสการพระองค์
ข้านมัสการพระองค์ กราบต่อหน้าบัลลังก์
ข้าเป็นดังคนต้อยต่ำ
ข้าเป็นดังคนต้อยต่ำ ที่ทรงไถ่
โดยพระโลหิตประเสริฐ
โดยพระโลหิตประเสริฐ ที่บนไม้กางเขน ชุบชีวิตไร้มลทิน พ้นทาสเป็นไทย
พระเจ้าเราสรรเสริญพระเจ้า ด้วยพระโลหิตประเสริฐของพระองค์ ทรงชำระล้างความอับอายในชีวิตของเราออกไป พระเจ้าทรงชำระความบาปในชีวิตของเรา พระเจ้าทรงล้างเราใหม่ ตั้งให้เราขึ้นมาเป็นลูกของพระองค์ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ อยากจะให้ที่ประชุมได้มีโอกาสอีกครั้งหนึ่ง เราคิดถึงใคร่ครวญถึงความรักที่พระเจ้ามีต่อเรา เชื่อว่าเมื่อเรารักพระเจ้า เราอยากที่จะทำตามสิ่งที่พระเจ้าบอกเรา เชื่อว่าสิ่งที่พระเจ้าบอกเรานั้น เราอยากที่จะยอมมอบวางทุกอย่าง แล้วก็ทำตามพระทัยของพระองค์ เพลงนี้บอกว่าข้ายอมทุกสิ่ง
ข้ายอมทุกสิ่ง จะเชื่อฟังพระองค์ทุกอย่าง สิ่งใดที่ทรงบัญชา ข้าขอทำตาม เมื่อรู้ว่านั้นเป็นน้ำข้ายอมทุกสิ่ง ข้ายอมทุกสิ่ง จะเชื่อฟังพระองค์ทุกอย่าง สิ่งใดที่ทรงบัญชา ข้าขอทำตาม เมื่อรู้ว่านั้นเป็นน้ำพระทัย ข้ารักพระองค์ด้วยสิ้นสุดดวงใจ ข้ารักพระองค์ด้วยสิ้นสุดกำลัง ข้าขอเทิดทูนบูชาพระนามพระองค์ ข้าขอเทใจ ออกมาเป็นคำสรรเสริญ ข้าขอชูมือถวายคำสดุดี ในชีวิตนี้ข้ามีพระองค์ผู้เดียว เป็นพระเจ้า
ในขณะที่ดนตรีกำลังบรรเลงไปนะคะ อยากให้เป็นโอกาสส่วนตัวกับพี่น้องที่จะได้อธิษฐานใคร่ครวญกับพระเจ้าด้วยกัน เรารู้ว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ร้องไม่ยาก แต่เมื่อเราคิดใคร่ครวญถึงความหมาย ข้ายอมทุกสิ่ง จะเชื่อฟังพระองค์ทุกอย่าง แน่นอนว่าไม่ใช่สิ่งที่ง่ายอีกต่อไป ในพระคัมภีร์บอกกับเราว่า พระเยซูตรัสกับเหล่าสาวกว่า ถ้าพวกท่านรักเรา ท่านก็จะประพฤติตามบัญญัติของเรา เพลงนี้เรียกร้องกับเรา ถ้าเรารักพระเจ้า เราจะยอมมอบฝากทุกอย่างไว้กับพระองค์ เราจะเชื่อฟังพระองค์ แล้วก็เชื่อว่าเพลงนี้ไม่ได้เรียกร้องแค่เฉพาะเป็นส่วนบุคคลเท่านั้น เพลงนี้เรียกร้องคริสตจักรของพระเจ้า ให้เชื่อฟังพระองค์ด้วยเช่นกัน ถ้าคริสตจักรนั้นรักพระองค์ อยากให้เป็นโอกาสที่พี่น้องได้ใคร่ครวญส่วนตัวด้วยกัน มีสิ่งใด พื้นที่ใดในหัวใจของเราที่เรายังเก็บไว้เป็นของเราเอง มีสิ่งใด ที่รบกวน ความเชื่อของเราหรือเปล่า มีสิ่งใดที่เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถมอบถวาย หรือไม่สามารถที่จะเชื่อฟังพระองค์ได้ไหม เป็นโอกาสที่เราจะอธิษฐาน ขอให้เพลงนี้ เป็นเป้าหมายของเรา ข้ายอมทุกสิ่ง จะเชื่อฟังพระองค์ทุกอย่าง เราจะสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ข้ายอมทุกสิ่ง จะเชื่อฟังพระองค์ทุ กอย่าง สิ่งใดที่ทรงบัญชา ข้าขอทำตาม เมื่อรู้ว่านั้นเป็นน้ำ ข้ารักพระองค์ ข้ารักพระองค์ด้วยสิ้นสุดดวงใจ ข้ารักพระองค์ด้วยสิ้นสุดกำลัง ข้าขอเธอทูลบูชา ข้าขอเทใจ ข้าขอเทใจ ออกมาเป็นคำสรรเสริญข้าขอชูมือถวายคำสาดุดี ในชีวิตนี้ ข้ามีพระองค์ ข้ารักพระองค์ ข้ารักพระองค์ด้วยสิ้นสุดดวงใจ ข้ารักพระองค์ด้วยสิ้นสุดกำลัง ข้าขอเธอทูลบูชาพระนามพระองค์ ข้าขอเทใจ ออกมาเป็นคำข้าขอชูมือ ข้าขอ ชูมือ ถวายคำสาดุดี ในชีวิตนี้ ข้ามีพระองค์ผู้เดียว เป็นพระเจ้า
พระเจ้า ข้ารักพระองค์ด้วยสิ้นสุดดวงใจ ข้ารักพระองค์ด้วยสิ้นสุดกำลัง พระเจ้าข้า สิ่งใดในชีวิตของเรา เราเชื่อพระเจ้าทอดพระเนตรเห็นทุกอย่างในชีวิต พระเจ้ารู้ว่าสิ่งใดที่เรายังไม่สามารถที่จะยอมมอบฝากให้กับพระองค์ได้ ขอพระเจ้าเปลี่ยนแปลงจิตใจของเรา ให้เรารู้ว่า คนที่เราไว้วางใจได้ดีที่สุดนั้นในชีวิตของเรา ไม่ใช่ตัวเราเอง ไม่ใช่มนุษย์ ไม่ใช่คนรอบข้าง แต่คนที่เราไว้วางใจได้มากที่สุด คือพระเจ้าผู้ทรงรักเราเสมอ เราขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน เวลานี้เราจะเอ่อเป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งที่เราจะมีโอกาสได้ตอบสนองต่อพระธรรมที่เราได้ฟังด้วยกันนะคะ เพลงนี้บอกว่า ให้พระองค์เป็นหนึ่งในชีวิตของเราเนาะ เรารู้ว่า สำคัญที่สุดเลยก็คือเป็นความรักเนาะ ดังนั้นเราจะสรรเสริญพระเจ้าผู้เป็นแหล่งแห่งความรักด้วยกันนะคะ
ข้ เข้ามาเฝ้าพระเจ้า อยากจะสัมผัสความรักของพระองค์ โปรดนำข้าใกล้ชิดพระองค์ ข้าอยากสรรเสริญนมัสการ ขอให้ข้าได้พบพระองค์ ได้ยินเสียงพระองค์ ได้มาถึงบัลลังก์การสรรเสริญ ขอให้ข้าได้รักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ให้พระองค์เป็นหนึ่ง เป็นเจ้าชีวิ
อีกครั้งด้วยกันค่ะข้าเข้ามาเฝ้าพระเจ้า
ต ของข้า ข้าเข้ามาเฝ้าพระเจ้า อยากจะสัมผัสความรักของพระองค์
โปรดนำข้าใกล้ชิด
โปรดนำข้าใกล้ชิดพระองค์ ข้าอยากสรรเสริญนมั
ขอให้ข้าได้พบพระองค์
สกา ร ขอให้ข้าได้พบพระองค์ ได้ยินเสียงพระองค์ ได้มาถึงบัลลังก์การสรรเสริญ ขอให้ข้าได้รักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ให้พระองค์เป็นหนึ่ง เป็นเจ้าชีวิตของข้า สง่างามเมื่อข้าเดินตามพระผู้ไถ่ซึ่งล้างบาปของข้าเมื่อยังอยู่ในเมืองสวรรค์ชั้นฟ้า แสนหรรษาเมื่อข้ารู้ว่าพระองค์ประทับอยู่ใกล้ตัวข้าสรรเสริญขอพระคุณและโม สง่างาม สง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า สง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า ทรงนำเราก้าวไปไม่พลั้งทางที่ราบหรือภูเขาสูง สง่างาม สง่างามด้วยกันอีกรอบหนึ่งค่ะ สง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า สง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า ทรงนำเราก้าวไปไม่พลั้งทางที่ราบหรือภูเขาสูง สง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้านะคะ